ครับสู่รายการของเรานะครับท่านผู้ชมครับวันวานยังหวานอยู่นะฮะวันนี้คุยกับเสกโลโซครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาคุยเรื่องหวานๆของคุณเสกนะฮะในชีวิตขาดผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
เขาคงไม่ได้กลับมาเป็นเสกโลโซวันนี้อย่างแน่นอน
ถ้าขาดผู้หญิงคนนี้นะคะนั่นก็คือภรรยาของพี่เสกนั่นเองนะคะ ขอต้อนรับคุณการวิภากรสุขพิมายภรรยาสุดที่รักของพี่เสกค่ะ
เชิญครับ ครับสวัสดีครับ ทางนี้เลยก็ได้เชิญทางนี้ครับ ขอตายในอ้อมกอดเธอเพลงนี้
กับเธอ
เป็นเพลงในอัลบั้มล่าสุดใช่ไหมคุณเสก
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแต่งให้ภรรยาด้วยความหมายของเพลงว่ายังไงบ้าง
ก็นั่นแหละขอตายน้องก่อนเธอคือถ้าถ้าถ้าผมไม่มีเขานี่ผมก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันนะครับ
ฮะ ขอย้อนวันวานนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคุณเสกนะฮะที่ช่วงที่
ค่ะ พลิกผันชีวิตพลิกผัน
ติดยาช่วงนั้นน่ะนะฮะ
ยาเสพติด
ครับ
จริงๆแล้วทุกต้องบอกว่า ทุกคนจะทราบข่าวคุณเสกติดยานี่จากรูปที่คุณการเขาโพสต์ลงใน
ค่ะ
Facebook ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ถามตรงนี้นิดนึงถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะยังโพสต์รูปไหม
โพสต์ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดโพสต์แล้วเขาได้เลิกได้ขนาดเนี้ยก็โอเคแล้วค่ะ
จริงๆวันนั้นโพสต์เพราะอะไร
โมโหค่ะ
โมโห
<laughs> มีเรื่องราว
โมโหมีเรื่องมีราวกัน
ค่ะมีเรื่องมีราวกัน
มีเรื่องนี้แหละใช่ไหมคะเป็นเรื่องเกี่ยว
แฉเลยแฉเลย
ค่ะ
เสียใจไหมฮะ
เสียใจนิดนึงนะคะ แต่ว่าเอ่อดีใจมากกว่าที่เขาเลิกยาได้
อืม อ๋อโอเคมันเป็นช่วงจังหวะของการเสียใจก่อนเพราะว่าเรื่องราวใหญ่โตตามมา
ใช่เพราะเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแบบ
อ่า
นักข่าวตามทุกวันอะไรเงี้ยแบบเออเราไม่คิดขนาดนั้น
โอ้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 
ค่ะเห็นว่า
แต่ว่าหลังจากนั้นดีใจแล้ว พอเขาเขากลับขึ้นมาได้
ใช่ดีใจที่เขา กลับคืนมาได้ค่ะ
อ่าโอเค
จริงๆแล้วช่วงนั้นก็
ก็เลยแบบเป็นผลดี
เนาะ
ช่วงนั้นไม่ใช่แค่พี่เสกที่ที่รู้สึกว่าโดนกระแสมรสุมของชีวิตในช่วงนั้น
ค่ะ โดนด้วย
พี่การก็โดนด้วยใช่ไหม
โดนด้วย
ค่ะโดน
คะโดนอะไรบ้างคะตอนนั้น
อุ้ยโดนด่าเยอะเลยค่ะ จากประชาชน
ฮะ อืม
โดนด่าว่าอะไรแฉ
แสสามี
สามีตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรื่องทรัพย์สมบัติอะไรอย่างเงี้ย
อ
ค่ะโดนเยอะค่ะ
มี
ืม
โดนเยอะ
มีคนว่าหรือมีคนชมบ้างไหม
มีคนให้กำลังใจก็เยอะค่ะ
อ๋อโอเคก็เยอะนะฮะเหรียญมีสองด้านเสมอ
ใช่
เหรียญมีสองด้านเสมอ
ค่ะ แล้วช่วงนั้นพอพี่เสกไปไปเลิกยาได้เรียบร้อยแล้วก็มาเป็นโรคซึมเศร้าต่อตอนนั้นพี่การได้ให้กำลังใจพี่เสกยังไงบ้างคะตอนที่เขาเป็น
ต้องอยู่กับเขาตลอดเลยค่ะ ต้องอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงนอนพร้อมเขาตื่นมาพร้อมเขา
ค่ะ
ถ้าว่าเราตื่นสายนี่เขาจะนั่งซึมอยู่คนเดียว
อืม
แล้วถ้าเราออกไปซื้อของ
อืม เขาทำเป็นไงคะ
หรือเขาก็จะโทรตามเมื่อไหร่จะกลับมาต้องกลับมาอยู่กับเขามานั่งฟังเขาพูด
ใช่ ใช่
อืม
อืม
เขาเวลาเขาจะคุยอะไรคือเขาจะไม่คุยกับใครเขาจะคุยแต่กับเรา
เออผมไม่ผมไม่คุยกับ
แล้วเขาเชื่อใจเรา
คือเขาเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะคะ
ใครเลย
อืม
หลายหลายปีที่เขาเป็นเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เห็นบอกว่าช่วงกำลังที่เกิดมรสุมชีวิตมีภาพหนึ่งที่ของคุณเสกนะที่ทำให้คุณการรู้สึกสะเทือนใจมากเลย
ไอ้ตอนที่เรามีปัญหากันใช่ไหมคะ
ฮะ
อ่าก็แยกกันอยู่ แล้วคราวนี้ก็แบบไม่ได้คุยกัน
อืม
แล้วไปเห็นเสก
อืม ครับ
แถลงข่าว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยรู้ว่าเขาหลอนหนักมากแล้วเขาเป็นหนักมากแล้ว
อืม
อืม
แล้วมีวันหนึ่งก็เลยนัดกันไปบ้านพ่อที่ เธอเล่นที่บุรีรัมย์จำได้ปะ
อ่าใช่
ครับ
แล้วเขาก็หลอนเขาก็ไม่ได้ไป
ค่ะ
ตอนนั้นประมาณตีสองก็เสกเขาก็เลยตามให้ไปหาเขาที่บ้าน
อืม
ก็คุยเราก็นั่งฟังเขาก็คุยของเขาคนเดียวเลยเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
เราก็นั่งฟังน้ำตาก็แบบไหลแต่ไม่ให้เสกเห็นก็หันไปแบบน้ำตาไหลเงี้ย
ครับ
จนกระทั่งหกโมง
ค่ะ
อืม
เสกก็บอกว่านอนนี่แหละนอนบ้านแหละไม่ต้องไปไหนหรอก
อืม ครับ
พอกันว่าไม่นอนเดี๋ยวกลับละเพราะว่าเดี๋ยวจะไปนอนที่นู่นไม่ไม่ได้เอาอะไรมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่า งั้นฉันนอนก่อนนะแล้วเขาก็ลงไปต้มมาม่า
อืม อืม
เอาข้าวโปะต้มไมโครเวฟค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
เสร็จแล้วเราก็เห็นว่าเสกซูเปอร์สตาร์เนี่ยแบบทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมเขาแบบไม่มีใครมาทำให้เขาอะไรเงี้ยแบบ
อืม อืม
เราก็แบบ แบบน้ำตาไหลแต่เขาไม่รู้เขาว่าฉันจะนอนก่อนนะฉันกินเสร็จแล้วฉันจะนอนละเขาก็ปิดห้องแล้วเขาก็นอน
ค่ะ
อืม
เราก็เราก็กลับไปอยู่บ้านน้องก็ร้องไห้ฟูมฟายเป็นวันเลยค่ะ
อืมร้องไห้
ร้องไห้รู้สึกว่าเป็นเป็นภาพที่แบบเฮ้ยเนี่ยซุปตาแต่ว่าจริงๆแล้วแบบอยู่คนเดียว
ใช่
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ชีวิตโดดเดี่ยวจังเลย
ใช่สงสาร
ฉันนอนแล้วนะก่อนนอนก็ต้มมาม่ากิน
อืม อ่ะ
ใส่เอาข้าวสวยใส่ด้วยใส่ด้วย
ข้าวสวยใส่ด้วยอะไรเงี้ยคือภาพสะเทือนใจภาพ
คืออย่างเดียวไม่อิ่มนะโปะเอง
เขาสะเทือนใจมาก
สะเทือนใจของคุณการไงรู้สึกว่า
ร้องไห้ฟูมฟายหลายหลายวันเลยนะคะเวลานึกถึงตอนนั้นอะร้องตลอดเลย
โอ้ อืม แล้วแล้วคุณเสกพอรู้ว่าเอ้ยเขารู้สึกกับเราอย่างนี้
ใช่ ผมก็โอเคก็ก็คงเป็นห่วงผมอะไรเงี้ยนะแต่ผมก็เอ่อตอนนั้นก็ก็ก็พูดง่ายก็หลงหลงลืมลืมไปละ
อ่า อ่ะไอตอน
อืม
ทำอะไร
นั้นเราไม่เกี่ยวแต่ตอนนี้ของเราเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมีคนห่วงเราเยอะ
อืม อ๋อการเขาห่วงผมอยู่แล้วผมรู้
อืม
นะ
ผม
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างฮะ
รู้สึกก็ดีใจที่เขาห่วงผม
อืมอืม
นะ ขอแต่ในอ้อมกอดเธอนะ
อ่า
ผมก็เลยแต่งเพลงนี้ให้เขา
นี่แหละนี่แหละ
มีทุกชุด
แต่ว่าตอนนั้นก็เกิดเรื่องรุนแรงระหว่างสองคนนี้อีกนั่นก็คือเรื่องราวถึงขั้นแบบว่า
เออใช่
อย่าขาดจากกันเลย
เมื่อกี้บอกเขาเขาบอก
หย่ากัน
ใช่
นะครับหย่ากันก็
เอออยาก
แต่สุดท้ายกลับมา
ใช่ครับหย่ากันเสร็จแล้วเราก็
ค่ะ
พอผมออกมาจากโรงพยาบาลเราก็จดทะเบียนกันใหม่
ใครเป็นคนขอเริ่ม
อ๋อเริ่มจดใหม่
พี่เสก
เขาไม่เขาเขาขอหย่าอยู่แล้ว
เขาเป็นคนขอหย่า
อ่าเขาขอหย่าผมก็หย่าก็อยาก
และ
นี่ไม่ไม่ไม่ยอมอย่างง่ายๆนะคะ
หย่าก็หย่า
ครับ
หลายเดือน
ดื้อ
ประมาณห้า
อ่า
อาใจมันสั่งมา
เดือน่ จึงจะอยาก
ผมมันไม่อยากหย่า
ไงใจสั่งมา
ผมไม่อยากหย่าผมคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราก็มาดีกันแต่ตอนแม้กระทั่งผมหย่าแล้วผมยังรู้สึกว่าเดี๋ยววัน
<laughs>
ยัง
หนึ่งเราก็มากลับมาดีกัน
ยังรู้สึกว่าเป็นผม
อ่า หย่าแล้วก็อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
อืม
อ่าผมเนี่ยก็บอกหย่าเสร็จเราก็ต้องแบ่งเงินกันใช่ไหมแต่พอจดทะเบียนใหม่เขาไม่เอาเงินมาคืนผมอีก
เออ
อ้าว
เนี่ยคุณเสกเขาถามเอาแล้วตอนพอพอกลับมาเนี่ยตอนนี้ดีกับจดทะเบียนใหม่แล้ว
จดทะเบียนแล้ว
จดทะเบียนใหม่อีก
ใครเป็นคนขอเฮ้ยเราจดทะเบียนกันเถอะ
เขา
อ่า
อ๋
โอเค
หย่าเขา
อ
โอเค
ก็ขอจดทะเบียนเขาก็ขอ
อ่า
อ่า
ใน
ต ต้องบอกงี้คู่นี้รักๆเลิกเลิก
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยคบกันใหม่ๆให้บอกรักๆเลิกๆกันอย่างเงี้ยคุณการรักๆเลิกๆกันมากี่หนแล้วคุณการ
ใช่
ก่อนที่จะหย่าเนี่ยแล้วเลิกเลิกกันประมาณสี่หนนะประมาณ
ใช่ใช่
เออ
สี่ครั้ง
ครั้งนะ
เออ
ค่ะ
ชีวิตคุณเหมือนหนังนะ
ใช่
เลิกตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นหมายถึงว่าเป็นแฟนกันอยู่ยังไม่ได้แต่งงานกันถูกไหมคะ
เป็นแฟนกันเฉยๆค่ะ
เป็นแฟนกัน
อ่า
เป็นแฟนกัน
อ๋อรักๆเลิกมาสี่หน
เออ
เพราะว่าคืออยู่กันคนละที่ค่ะเพราะเสกเขาเป็นนักดนตรีประจำเขาก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆที่
จ้า คุณไปเจอกันที่ไหนไปเจอที่ไหน
เออ
ชัยภูมิอยู่ในผับ
ที่ชัยภูมิอ๋อแล้วคุณทำอะไรคุณทำอะไรตอนนั้นที่
อืม
ไปช่วยคือว่าเป็นผับเนี่ยเป็น
เจอครั้งแรก
พ่อเป็นตำรวจไงคะแล้วก็ลูกน้องของคุณพ่อเนี่ย
เออเออ เออ
เขาเป็นเปิดผับ
เป็นผับ
อ๋อเปิดผับ
ก็เลยคือคือว่างฮะก็เลยไปช่วยงาน
เออ อ๋ออ๋อ
อะไรเงี้ยก็เลยเจอเสกเขาเล่น
อืม
อ๋อ
ประจำ
อ่
เสร็จเขา
อ๋อ
าอ่า จีบเขามาจีบเหรอเขามาจีบเหรอ
ใช่ใช่
เขามาทำไงขอเบอร์เหลือแกล้งคุยตลกไหมแกล้งคุยตลกไหม
นี่ จำไม่ได้แล้วแต่แต่ว่าเขาคุยเก่งแล้วเขาว่าร้องเพลงเพราะคือที่ชอบคือชอบเสียงเขาเขาร้องเพลง
อ๋ อ คือเราชอบโลโซก่อนอยู่แล้ว
อ้าวแย่ละ แย่ละ
เออ
การยังไงเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็น
ชอบเสียงเขา
อ๋อตอนเสียง
โลโซ
เขายังไม่ได้เป็นโลโซเขา
อ๋อยังไม่ได้เป็นโลโซ
ผมเล่นในผับ
นั่งดนตรี
อ๋อ
อ๋อนักดนตร
อายุสิบเจ็ดเอง
แล้วเป็นในผับ
ี
อ๋อ
อ่าผม
อ๋
ยังอ๋อเป็นนักดนตรีผับ
เล่นในผับ
อ
ธรรมดายังไม่ได้เป็นเสกโลโซด้วย
ใช่ใช่
จีบอ่าปิ๊งเลยป่ะเห็นแล้วปิ๊งเลยป่ะ
เออใช่เพราะว่าเห็นเขาหน้าตาน่ารักดีนะอะไรเงี้ย
อ่า
อ๋อ
น่ารักเลย
อย่างนี้นี่เอ
ใช่ใช่
วิธีการจีบของคุณเนี่ยผมอยากรู้คุณจีบหญิงเนี่ย
ง
ผมไม่ต้องใช้อะไรเยอะหรอก
ไอ้
ไอ้น่าจ้าพ้นรูปหล่อ
ตอนนั้นเรา ตอนนั้นเราก็ยังไม่เป็นเสกโลโซนะพี่ทำยังไง
เออ
ผมคือคือผมก็ใช้
ขอเบอร์ไหมขอเบอร์ไหม
ไม่ได้ขอเบอร์ตอนนั้นเขายังไม่มีโทรศัพท์เลย
เออไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ไม่ ให้ไปเธอโทรไปที่บ้าน
อ๋อมีเบอร์ที่บ้าน
เนอะเบอร์บ้านเบอร์
เบอร์ที่บ้าน
เบอร์บ้าน
บ้าน
แต่สมัยก่อนไอ้คนมาเที่ยวในผับมันต้องถือไอ้โมโตโรล่า
กระติกน้ำ
เออใหญ่ใหญ่เออ
เครื่องใหญ่ตั้งทั่วอย่างงี้
กระติกน้ำกระติกน้ำเออ
กระติกน้ำ
แต่สมัยก่อนเราติดต่อกันลำบาก
อ่
เออ
ต้องโทรไปที่
า
ขอเบอร์บ้าน
บ้านไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ
เขาบ้านเขาอยู่ชัยภูมิเนี่ย
คุณพ่อเป็นผู้กำกับตอนนั้นน่ะ
อ่าโอ้
โอ
อ่าพ่อ้ตาผม
โหจีบลูก
พุ่มกับเลย
ตำรวจ
โอ้ยเอา
ตอน
จีบลูก
เออ
นั้น
แล้วเว้ย
พุ่มกับเลยแล้ว
เอาแล้วเว้ย
เออ
ลูกพุ่มกับเป็นไงฮะพอมี เสกเสกเฉยๆ
ไม่ถามจริงเขาขอเบอร์หนูคุณให้ไหมเหรอการ
จีบ
ให้
เราก็ชอบอยู่แล้วไง
อ๋อ
เขาเสียงเพราะค่ะเขา
ใช่ไหมคะ
เสียงเพราะ
เสียงเพราะเขาร้องเพลง
ประเด็นเริ่มต้นเพราะว่าเราชอบเสียงเขา
ชอบเสียงเขาแล้วเวลาคุยโทรศัพท์ก็เสียงเขาจะเพราะ
อืม
ไม่ถามจริง
ก็เลยชอบคุยโทรศัพท์กับเขา
ปิ๊งไหมคุณปิ๊งไหมถามจริงคุณปิ๊งไหมแต่นี่
ก็ชอบ
ผมยาวไหม
ผมผมยาวไหมคะ
ยาวตอนนั้นผมยาว
ยาวเขาบอกว่าผมยาวอ่ะรู้สึกไหมโอ้โหไอ้นี่โจรจังเลย
ยาวเฟื้อยเลย
ไม่ไม่ตอนนั้นเขาสำอางกว่านี้อีกเขาทาแป้งแต่งหน้าอะไรของเขาไม่รู้
อ๋อเหรอ โอ้มีแต่งหน้าเลยมีแต่งหน้า
ใส่สูทใส่อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนแต่งหน้าเออเมื่อก่อนใส่สูทนะอะไรแบบนั้นเพราะว่า
อ๋อ
อืม
สมัยก่อนนักดนตรีในผับต้องเป็นแบบนั้น
ต้องใส่
อ๋อ
ต้องสะอาดสะอ้าน
ชุดเหมือนกัน
อ่า
เออ
อ๋อ
จีบกันแล้วก็คบกันเป็นแฟน
ค่ะ
คุณอยู่ชัยภูมิแล้วคุณเสกอยู่ไหน
แล้วเสกย้าย
ผมก็ตะเวนไปเรื่อยๆ
ตะเวนเล่นไป
ผมไปเล่นลำปางบ้างเล่นเชียงใหม่บ้าง
โอ้โหแล้วแล้ว
นครสวรรค์
เล่นนครสวรรค์
อย่างนี้ทำยังไงคะแต่เห็นบอกว่าถึงจะไกลกันแค่ไหนแต่ยังไงก็หากันเจออยู่ดี หากันเจอได้ยังไงคะ
ใช่
ผมจะเล่าให้ฟังมีวันหนึ่งนะ
เออ อ่ะ
มันเป็นพรหมลิขิตผมรู้ว่าเขาจะเขาจะต้องเป็นเมียผมในที่สุด
อันแน่
นั่น
แหมนี่
เอาจริง
บ้า
เอางี้เอางี้
นี้เนี่ย
นี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อน
อ่า เอาผมอยากรู้เอารู้รู้กันสี่คน
ผม
อ่ะ ไม่มีใครรู้เรื่องเลยเลยค่ะตอนนี้ขยับเก้าอี้เข้ามา
ผมเล่าให้ฟังผมเนี่ยกำลังจะย้ายเลิกจากนครสวรรค์ผม
ฮะ
อืม
จะต้องไปเล่นลำปาง
อ่า
ผมก็ เป็นคนสุดท้ายที่เก็บของออกจากบ้าน
ครับ
รถสิบล้อขนของอยู่เสร็จแล้วผมก็เดินออกจากบ้าน
อืม อืม
ผมเดินออกจากบ้านปุ๊บได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังโดยที่เขาไม่โทรหาผมประมาณปีสองปีนะ
เออ
ผมก็คือผมโทรไปหาเขาที่บ้านผมฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้
ครับ
แล้วอยู่ดีๆโทรศัพท์มันก็ดังขึ้นมาในบ้านผมก็เลยใครโทรมาวะแต่กำลังจะไปคือกำลังไปลำปางแล้วย้าย
อืม เออ อืม
เป็นเขาโทรมารับโทรศัพท์ปุ๊บ
เออ
เสกจำได้ไหมนี่การนะไม่ได้คุยกันเป็นปีนะ
เออเออ
ประมาณปีนึง
อ่า แล้วผมก็ อ้าวว่าแล้วเชียว อะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นแบบนี้บ่อยๆแบบนี้บ่อยๆเสร็จแล้วก็เอาคุยกันก็เลยอ่าแลกเบอร์โทรศัพท์เรื่องนี้กันก็มีเบอร์พวกแพ็คลิงก์เลยสมัยก่อน
อ่า คนนี้ต้องได้เป็นเมียเราแน่ อ่า อ่า
ใช่ใช่เพจโฟน
อ่าก็เลยย้ายไปพอย้ายไปที่ลำปางก็ติดต่อกัน
เฮ้ย เออเออก็ติดต่อกันหลังจากนั้นมาก็เป็นแฟนกัน
สักพักก็เลิกกันอีก
เลิกกันเพราะอะไร
ก็แบบห่างกัน
ไกลกัน
ห่าง
ห่าง
ห่างกัน
คนละที่
ไกลกันไกลกัน
กัน
อะไร
ไม่เดี๋ยวก่อนแล้วคุณไปตามหาเขาเลย
ไม
เห็นบอกไปตามหาเพ่ราะช่วงเลิกกันนะมีช่วงเลิกกันใช่ไหม
มีช่วงเลิกกัน
เพราะว่ามันห่างกัน
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้วไง
แล้วมีวันหนึ่งแบบรู้สึกแบบเอ่อสับสนนึกเอ๊ะอะไรเงี้ยนึกถึงเขาคิดว่า ในชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่
คือคิดถึงนะคิดถึงนะ
คิดแบบคิดทบทวนว่าในชีวิตเราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีผู้ชายอยู่หนึ่งคนที่รักเรามากแล้วก็รักเราจริงๆก็คือเขาแต่แต่ไม่รู้จริงๆเขาคิดงั้นปะนะแต่
อ๋อ อืม นี่ <laughs> เรารู้สึกของเราละ
เรารู้สึกของเรา
เรารู้สึก
ไม่รู้นะเราเป็นผู้หญิงเรารู้สึกอย่างนี้แหละเออ
เรารู้สึกใช่
เออเออ
ก็เลยไปตามหาเขาที่โรงแรมที่เขาเล่นที่ผับแต่ก่อนมีฟรีบัส
อืม อืม
ก็ไปตามที่ฟรีบัสแล้ว
อ่า
ฮะ
ก็อพาร์ตเมนต์ของเขา โทรไปตอนแรก โทรไปที่เบอร์ที่เขาเคยให้เป็นฝรั่งรับคือเขาย้ายไปแล้ว
ย้ายไปแล้ว
แล้วย้ายออกไปแล้วเออ
อ่า
อืม
เฮ้ยแต่ว่าแสดงว่าเขา
สมัยก่อน
แต่คุณการก็ตามกันสุดๆเหมือนกันเนาะ
ตาม
เจอตอนหลังไปเจอที่ไหน
ตอนหลังเห็นบอกว่าไปเจอ
ไปเจอในทีว
อยู่ในทีวี
ี
อ่า
ก็มีอยู่คืนหนึ่งประมาณเที่ยงคืนรายการของแกรมมี่เนี่ยค่ะ
อืม ฮะ
เป็นมิวสิกวิดีโอเพลงเขา
อีเมาส์เปล่า
สงสัยมั้งคะ
เออ
เพลงคุณเธอค่ะเพลงคุณเธอ
เพลงคุณเธอ
ใช่
เออ
อีรายการอีเมาส์หรือรายการอ้อม
อีเมาส์ อีเมาส์
อีเมาส์ชื่อรายการอีเมาส์อ๋ออีเมาส์
โอ้ เอออีวงอีเมาส์เลย
ให้ใครเป็นพิธีกรวะ
นี่นี่
เห็น music เห็น เอ็ม วี
เห็น เอ็ม วี ก็จำได้ว่าเป็นเสกแต่คราวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอ้าวนี่มันเสกนี่หว่าก็เลยยืนดูเดี๋ยวรอรอตอนจบตอนจบมันจะขึ้นชื่อ
เออ เออ ขึ้นว่าเออ
ก็เป็นเสกสรรสุขพิมาย
อืม
เรียบเรียงทำทำนองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะที่
ใช่นะเว้ย เออเออเออ
อ้าวนี่เสกนี่อะไรเงี้ยตื่นเช้ามาโทรไปบริษัทแกรมมี่
อืม
อืม
ขอเบอร์โทรของเสกอะไรเงี้ยเขา
เออเออเออ
อืม
บอกว่าให้ไม่ได้นะคะแต่เดี๋ยววันนี้จะมีเปิดอัลบั้มใหม่ที่อิมเซรีป่ะอิมเซ
อิเมจูรี่
เออ
รีที่
สุขุมวิท
โอ้โหอิ
ซอย
ยี่สิบสี่
เมจรี่นานมากเลยนะโอ้โหอิเม
ใช่
เออแล้วหนู
มาก
จรี่อ่ะ
ตามไปไหม
ก็ตามไป
ตามไปแถลงข่าว
เล่นดนตรีแถลงข่าว
เล่นดนตรีแถลงข่าว
แล้วการก็ยืนอยู่ข้างเวที
โชว์หน้าไหมโชว์หน้าไหม
โชว์โชว์
โชว์หน้าเราพยายามให้เขาเห็นหน้านะ
ให้เห็นหน้าเรา
อ๋อไม่ไม่ไม่กันอยู่ข้างๆเขาไม่เห็นแต่ว่าตอนเลิกเขาเห็น
อายุค่ะอ่า
เห็นอ่าตอน
เพราะว่าการอยู่
เห็นแล้ว
แรกก็เห็น
ข้างๆเขาเดินออกมา
จำได้เลยไหมจำได้เลยไหมคุณเสก
จำได้ผมจำได้
เป็นไงรู้สึก
แล้วเป็นไงเรา
ก็รู้สึก
ตกใจดีใจหรือยังไงฮะตอนนั้น
ว่าแล้ว จริงๆตอนนั้นผมเห็นแบบนึกแล้วเพราะผมผมรู้ว่าวันหนึ่งผมต้องเจอเขา
อ่า ว่าแล้ว อ่านะเส้นทางของชีวิตเขาเนี่ยขีดมาให้ต้องเป็นคู่กันนะผมต้องบอกว่าอย่างนั้นเนาะ
อื ม ค่ะใช่และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาเกือบยี่สิบปี
ฮะ
ค่ะ
มีพยานรักด้วยกันถึงสามคนนั่นก็คือน้องเสือน้องกวางและน้องลอนดอนเชิญเลยไหมป๋า
เอาเชิญเลยครับ
อาเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับอ่ามา